ห่างหายกันไปสักพักเลยนะครับสำหรับข้อมูลจากหุ่นภาค ไอ บี โอ ที่จริงๆผมก็อยากจะทำหลายๆตัวมากๆเลยนะครับในภาคนี้แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะกับในช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะมีเวลา วันนี้ผมก็เลยเอาคลิปที่ไม่ยาวมากมาให้ทุกคนรับชมกันแทนนะครับกับสุดยอด mobile suit จากยุคสงคราม Gundam Frame เครื่องแรกของโลกผู้ที่เคยนำพามนุษยชาติไปสู่สันติภาพใน Gundam Bael สงครามมหาวิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อราวสามร้อยปีก่อน โดย Agnika ไคเอรุได้นำพวกพ้องของเขาเข้าห้ามหันกับเหล่า Mobile Armor จนสามารถเอาชนะและมีชัยเหนือเหล่าจักรกลลงไปได้ ตัวเขาและพวกพ้องได้ก่อตั้ง Gjallarhorn ขึ้นเพื่อหวังที่จะคอยรักษาความสงบสุขให้แก่มนุษย์ อีกทั้งผลจากสงครามครั้งนั้นทำให้ทั้งชื่อเสียงคำชื่นชมและสรรเสริญมากมายถูกมอบให้แก่เขา แล้วก็ mobile suit สุดแกร่งอย่าง Gundam Bael ที่เขาเป็นคนควบคุมก็ยังได้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ Gjallarhorn ที่ส่งต่อเจตจำนงและคอยชี้นำผู้คนไปสู่ยุคต่อไปครับ ASW-G-01 Gundam Bael คือ mobile suit ประสิทธิภาพสูงที่ถูกเรียกกันว่ากันดั้ม โดยบาเอลเป็น Gundam Frame เครื่องแรกที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามเมื่อราวสามร้อยปีก่อนเพื่อใช้ในการตอบโต้ Mobile Armor ซึ่งเป็นภัยร้ายหลักของโลกในช่วงเวลานั้นที่ทำลายชีวิตของมนุษย์ไปมากกว่าหนึ่งในสี่ของทั้งหมดซึ่ง Gundam Frame ก็เป็นกลุ่มของ mobile suit สุดทรงพลังที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อไว้ต่อกรกับพวกมัน จากการที่มีแหล่งพลังงานจากเตา Ahab Reactor ถึงสองเตาในหุ่นเครื่องเดียว อีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบ Alaya-Vijnana System ระบบควบคุมและบังคับหุ่นผ่านการเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรทำให้ตัวหุ่นมีทั้งกำลังขับและความเร็วในการตอบสนองที่เหนือล้ำยิ่งกว่าหุ่นเฟรมอื่นๆไปอย่างมาก อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีสีโลหะพิเศษบนพื้นผิวของตัวเกราะที่จะทำปฏิกิริยากับ Ahab Particle ที่ปล่อยออกมาจากเตา Ahab ที่ก็ทำให้ตัวหุ่นเหล่านี้ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงครามนะครับ แต่หุ่นเหล่านี้ก็ยังเหนือกว่าหุ่นปกติในปัจจุบันอยู่ดี กับเนื่องจากความยากในการปรับจูนเตา Ahab สองเตาเข้าด้วยกัน กันดั้มจึงถูกสร้างขึ้นมาเพียงเจ็ดสิบสองเฟรมเท่านั้น Gundam Frame จึงยิ่งดูพิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ส่วนตัวบาเอลเนื่องจากสร้างมาเป็นเครื่องแรกๆจึงไม่มีความพิเศษอะไรมากนัก แต่ด้วยตัวนักบินที่มีความสามารถสูงอย่าง Agnika จึงทำให้หุ่นตัวนี้มีความโดดเด่นขึ้นมามากๆ ซึ่งตัวหุ่นก็ขอวงเล็บไว้หน่อยนะครับว่าตามที่มีการเล่าขานต่อกันมา Agnika ใช้เพียงแค่ดาบสองเล่มเท่านั้นในการต่อสู้จนสามารถเอาชนะ Mobile Armor จำนวนมากและชนะศึกในครั้งนั้นมาได้ครับ และเมื่อเวลาได้ผ่านไป หลังจากที่สงครามจบลง และก็หลังจากที่ Agnika เสียชีวิต Bael ก็ได้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ภายในชั้นใต้ดินของศูนย์บัญชาการใหญ่ของ Gjallarhorn ในวินโกฟ และเชื่อกันว่าวิญญาณของเขายังคงสถิตอยู่ในนั้นนะครับ Bael ถูกเก็บรักษาไว้ณที่นั่นตลอดเวลา สามร้อย ปี จนกระทั่ง McGillis Fareed ผู้ที่มีความสามารถในการบังคับ mobile suit ต่อสู้ระยะประชิดที่สูงมากๆ และยังเป็นหนึ่งในเจ็ดผู้นำของ Seven Star คนปัจจุบันได้ปลุกชีพ mobile suit ในตำนานเครื่องนี้ขึ้น โดยการที่เขาผ่าตัดปลูกถ่ายระบบ Arayashiki System เข้าไปในร่างกายได้สำเร็จ เพื่อหวังใช้พลังของ Bael ทำให้เหล่า Seven Star และ Gjallarhorn ทั้งหมดเห็นชอบกับการกระทำและความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ในแผนการการปฏิวัติของเขาเพื่อฟื้นฟู Gjallarhorn จากความเน่าเฟะในปัจจุบันครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้นนะครับ Agnika ใช้อาวุธหลักๆเพียงแค่ดาบสองเล่มเท่านั้น อาวุธที่ติดตั้งบนหุ่นตัวนี้จึงแทบจะไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งในอีก สามร้อย ปีต่อมาที่ McGillis ได้มาใช้งานต่อจากการที่เขามีความเบียว Agnika เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อาวุธก็เลยยังคงเดิมไว้นะครับ งั้นเราก็มาดูที่ตัวอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากชิ้นแรก Bael Sword ดาบสองเล่มที่ถูกตีขึ้นจากโลหะหายากแบบคล้ายกับวาคิจาเบรดของกิมเกอเดติดตั้งไว้ที่ส่วนด้านหลังเอวทั้งสองข้างของตัวหุ่น เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของ Agnika ผู้ไม่จำเป็นต้องใช้งานอาวุธอื่นๆ และมีน้ำหนักที่เบา แต่มันก็สามารถตัดผ่าน mobile suit ไปจนถึง mobile armor ได้เลย หากถูกใช้งานโดยนักบินที่มีทักษะสูงนะครับ กลับมายังเป็นอาวุธที่ถูกขนานนามว่าดาบที่ไม่มีวันแตกสลายอีกด้วย Electromagnetic Cannon ปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้า ถูกติดตั้งไว้ภายในปีก thruster ทั้งสองข้าง เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งอาวุธที่ถูกติดตั้งมาให้บนหุ่นตัวนี้ ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ยิงในการจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรู โดยมันจะทำการยิงจากช่องที่เปิดขึ้นด้านบนของปีกส่วนหลังครับ กับสุดท้ายที่ไม่ได้มีในเนื้อเรื่องหลักอย่าง Anti-Shift Lance Mace เป็นอาวุธรูปแบบกระบองที่มีรูปทรงคล้ายหอก ออกแบบมาไว้ใช้ในการต่อสู้กับยานรบ และยังมีด้ามจับที่สามารถยืดหดได้ ถูกใช้งานในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับคิมาริสวีดาในฉบับมังงะนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ระบบของ Bael ตัวนี้กันนะครับ โดยหลักๆก็จะเป็นระบบที่เหมือนกับ Gundam Frame เครื่องอื่นๆ ประกอบเข้ากับฟีเจอร์เฉพาะตัวนี้หน่อยนะครับ งั้นก็มาดูกันเลย Arayashiki System ระบบที่เชื่อมต่อ interface ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรเข้าโดยตรง ถูกพัฒนาตั้งแต่ช่วงสงครามมหาวิบัติ เพื่อใช้ในการเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการบังคับ mobile suit ของนักบิน ให้มีการตอบสนองที่รวดเร็ว และควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้น ผ่านสองส่วนประกอบหลักๆ โดยส่วนแรกก็คือ Nano Machine ที่ถูกปลูกถ่ายเข้าสู่ไขสันหลังของนักบินโดยตรง กับส่วนต่อมาคือห้องนักบินที่รองรับระบบนี้ และสามารถเชื่อมต่อโดยตรง ที่นอกจากช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนองอย่างที่ว่าไปแล้ว มันก็ยังทำให้นักบินสามารถรับรู้เชิงพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นกว่าปกติ และฉายภาพเข้าสู่ประสาทรับรู้โดยตรงอีกด้วย ปัจจุบันเป็นเทคโนโลยีที่ผิดกฎหมาย แต่ก็ยังมีการแอบลักลอบใช้งานกับแรงงานเด็กในแถบดาวอังคารและก็ดาวพฤหัสนะครับ ส่วนของ McGillis เป็นส่วนที่เขาทดลองกับไอดาวตันลูกน้องของกาเอลิโอ จนสามารถสร้างเวอร์ชั่นใหม่ที่ทำให้ปลูกถ่ายกับมนุษย์วัยผู้ใหญ่ได้ และทำให้เขาสามารถใช้งานมันกับบาเอลเครื่องนี้ได้นั่นเองครับ Blade Holder อุปกรณ์สำหรับเก็บบาเอลซอสทั้งสองเอาไว้ ติดตั้งไว้ที่ด้านหลังเอว ซึ่งมันจะมีแขนกลที่สามารถขยับได้ เพื่อใช้ช่วยเพิ่มความเร็วในการชักดาบออกมาใช้งานครับ Thruster Wing ชุดปีกพร้อม booster ทั้งสองข้าง ติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังของบาเอล ที่มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ตัวหุ่นมีความคล่องตัวที่สูง และเร่งความเร็วได้อย่างเต็มที่ ทั้งในชั้นบรรยากาศและก็ในอวกาศ กับอีกทั้งปีกคู่นี้ยังทำให้บาเอลที่บินต่อสู้อยู่ในสนามรบนั้น ดูราวกับปีศาจผู้สง่างาม ที่ออกมาตามล่าเทวทูต วงเล็บ Mobile Armor และช่วยมนุษย์ออกจากความวิบัตินะครับ เกร็ดเล็กน้อยของบาเอล ตามการดีไซน์ของกันดั้มภาคนี้ บาเอลก็เป็นหนึ่งในปีศาจจากอาร์สกอเทียเช่นกัน โดยจะเป็นปีศาจลำดับแรกสุด และชื่อบาเอลยังหมายถึงราชาอีกด้วย เนื่องจากในเรื่องเล่า บาเอลเป็นราชาแห่งนรกนะครับ บาเอลเมื่อเปิดใช้งาน ห้องนักบินก็จะปรากฏสัญลักษณ์ที่คล้ายกับสัญลักษณ์ของปีศาจจริงๆ ในหนังสืออาร์สกอเทียต้นฉบับ ซึ่งก็จะเหมือนกับหน้าจอบน Gundam Frame เครื่องอื่นๆนะครับ แม้ว่าในคู่มือของ High Grade และ หนึ่งต่อร้อย Full Mechanic จะบอกว่าโลหะที่ใช้ทำดาบของบาเอลเป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้ทำเฟรมของ Gundam Frame แต่จริงๆ มันผิดไปจากแหล่งข้อมูลอื่นๆนะครับ เพราะในแหล่งข้อมูลแบบละเอียด ทั้งในหนังสือ Mechanic and World สอง แล้วก็ใน Mechanical Work เฟรมของกันดั้มจะถูกสร้างจากโลหะผสมชนิดพิเศษ ที่ไม่ใช่โลหะชนิดเดียวกับดาบของบาเอลนะครับ ท่า pose ตอนปรากฏตัวออกมาจากฐานครั้งแรกของบาเอลจะมีความคล้ายคลึงกับท่า pose ของกันดั้ม Amazing Red Warrior ที่ pose โดยเมจินรุ่นที่ สาม ใน Gundam Build Fighter Try ที่ออกมาก่อนปีหนึ่งนะครับ และบังเอิญที่ว่านักบินของทั้งสองเครื่องยังดูเป็นชาโคลน หรือว่าตัวละครที่เหมือนกับชาในจักรวาลกันดั้มอื่นๆนะครับ ปี Post Disaster ที่ สามร้อยยี่สิบห้า หลังจากที่ McGillis ได้ดำเนินแผนการทุกอย่างของเขาไปจนถึงเวลาที่เหมาะสม เขาก็ได้เริ่มก่อการปฏิวัติขึ้นภายใน Gjallarhorn และเข้าปลุกชีพ mobile suit ในตำนานจากยุคสงครามให้ตื่นขึ้นจากการหลับใหล Gundam Bael เขาได้ใช้มันเพื่อหวังจะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ในการต่อสู้ทางการเมืองกับรัสเทลเอริออน แต่อย่างไรก็ตามทางรัสเทลได้เปิดเผยเรื่องราวที่เขาพยายามจะทำการสังหารไกเอลิโอบาดูอินออกมา จึงทำให้ตระกูลที่เหลือของเซเว่นสตาร์เลือกที่จะไม่สนับสนุนฝ่ายใด บีบให้ McGillis ต้องต่อสู้กับกองเรือของรัสเทลด้วยเพียงกองกำลังปฏิวัติของตัวเอง และพันธมิตรเพียงหนึ่งเดียวอย่างเทกาดัน McGillis ขึ้นบังคับบาเอลนำกองยานของเขาเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด จนกระทั่งเขาต้องต่อสู้กับวีด้าที่เปิดเผยตัวตนว่าเขาคือไกเอลิโอที่รอดชีวิตมาได้ ในกันดั้มคิมาริสวีด้าที่ทั้งสองต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย กระทั่งทัพของ McGillis โดนจัดฉาก ถูกทางรัสเทลส่งเดนสเลฟมายิงใส่ฝั่งตน เพื่อให้รัสเทลสามารถใช้กองกำลังเดนสเลฟยิงตอบโต้ขึ้นไปได้ กองยานของ McGillis และกลุ่มเทกดันไม่สามารถต้านทานการโจมตีจนต้องค่อยๆล่าถอยกันไป McGillis ที่บังคับบาเอลอยู่นั้นก็ไม่สามารถต่อสู้กับคิมาริสได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่มือ ซึ่งเขาได้รับมาจากการหยุดอเมเรียไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ McGillis กำลังจะถูกกาเอลิโอปิดฉากลง ขณะนั้นเองอิซุรุกิได้บังคับเฮมวิกเรนคาเข้ามารับการโจมตีไว้ จนตัวอิซุรุกิเองเสียชีวิต แต่ก็ทำให้ McGillis สามารถล่าถอยไปได้ หลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้น รวมเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ McGillis จึงเชื่อว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่จุดสูงสุดต้องดำเนินเพียงลำพัง เขาจึงได้ยุบกองกำลังปฏิวัติลง และคอยช่วยเหลือเหล่าเทกดันให้เผชิญหน้ากับ Gjallarhorn จนเกือบที่จะสามารถจัดการกับเซเว่นสตาร์สมองไหลคนนี้ แต่มันก็ดันรอดมาได้ ถึงอย่างนั้น McGillis และบาเอลก็สามารถช่วยเปิดทางให้กับออก้าอิสกะ ผู้นำของเหล่าเทกดันหลบหนีไปเพื่อขอความช่วยเหลือจากมาคาไนโทโกโนสุเกะผู้นำของอาบราวคนปัจจุบันครับ และต่อมาในการต่อสู้บนอวกาศ เขาก็ได้ตัดสินใจต่อสู้กับกองยานอาเรียนฮอตของรัสเทลแต่เพียงลำพัง โดยสั่งการให้เรือลำสุดท้ายของกลุ่มเขาพุ่งเข้าชน พร้อมกับเปิดฉากการโจมตีของบาเอล เข้าทำลายฝูงเกรส และเรือรบลงไปได้หลายลำ ก่อนที่จะต้องเข้าปะทะกับคิมาริสวีดาของกาเอลิโออีกครั้ง และในการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเขาหวังจะตัดสินกันให้รู้ผล การต่อสู้ดุเดือดยิ่งกว่าครั้งที่แล้ว แลกเปลี่ยนการโจมตีไปการโจมตีมา จนทั้งสองเครื่องเริ่มเสียหายขึ้นเรื่อยๆ ถึงอย่างนั้นบาเอลก็ยังคงดูเหนือกว่า แต่ทว่าการต่อสู้ก็ได้เลยเถิดไปจนถึงเรือธงของรัสเทล ความโกรธแค้นของกาเอลิโอจะทำให้เขาใช้พลังของระบบอารยาชิกิ Type E อย่างเต็มกำลัง จนสามารถทำลายดาบสุดแข็งแกร่งของบาเอลลงไปได้ กับในขณะที่คิมาริสกำลังใช้สว่านที่หัวเข่าในการแทงโจมตีครั้งสุดท้าย ก็ถูกบาเอลเตะจนพังเสียหายไป แต่ก็ถูกคิมาริสหยิบสว่านที่พังเสียหายไปนั้น เข้ามาแทงที่กลางลำตัวของบาเอล ก่อนจะลากบาเอลเข้าไปยังโรงเก็บภายในยาน จนทำให้ McGillis ต้องหลบหนีลงจากบาเอล ก่อนที่จะจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของกาเอลิโอ ทำให้การรัฐประหารในครั้งนี้จบลงไปในที่สุด และหลังจากเหตุการณ์นั้นจบลง บาเอลจะถูกเก็บกู้มาซ่อมแซมใหม่ และนำไปเก็บรักษาไว้ภายในชั้นใต้ดินในวินโกรฟดังเดิม พร้อมกับ cockpit ที่ถูกถอดออกไป กับบาเอลที่ถูกพันธนาการเอาไว้อย่างแน่นหนา กลับสู่การหลับไหลไปอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Gundam Bael หุ่นที่สุดแสนจะทรงพลังจากยุคมหาสงคราม ผมเสียดายมากๆเลยนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ที่มันเท่มากๆ แต่ก็ได้โชว์แค่ไม่เท่าไหร่ แถมบทก็กระทืบ McGillis ไม่ยั้ง จริงๆก็อยากเห็นตอนที่ Agnika เป็นคนขับด้วยนะครับ อยากรู้ว่าจะโหดจริงๆ อย่างที่เขาเล่ากันหรือเปล่า แต่ก็คงทำได้แค่หวังนะครับว่าเขาจะทำภาคสงครามมหาวิบัติ หรือว่าปล่อยข้อมูลออกมาให้เราอ่านเพิ่มกัน ถึงจะรอมาหลายปีแล้วก็เถอะนะครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไง ก็สามารถมาเมนพูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย กับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันอย่างล้นหลาม ทั้งพี่วรชิตขาประจำ แล้วก็ยังมีนายทุนใหญ่ อย่างคุณซุสโคอาซีเค สำหรับ Super Thanks สีเหลืองด้วย แล้วก็คุณอาซาเคเวียสอีกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ